สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะ วันนี้ก็เอ่อจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของบอสนาทีนิดนึงนะคะ เอฟ ซี ก็วันนี้บอสก็เออทำคลิปออกมาแล้วเออว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกผิดอ่ะก็ทำทำคลิปอ่าขอโทษนะ ขอโทษ ก็เป็นสิ่งดีแต่ถ้าเราเอามุมมองจริงๆอ่ะในการที่เราเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันจริงๆอ่ะไม่จำเป็นเลยที่จะนั่งออกมานั่งไลฟ์สดแล้วประจานกันเองอ่ะอันนี้คือสิ่งที่หนูไม่ชอบ มีอะไรไปเตือนกันหลังไมค์นู้น มีอะไรไปเตือนกันหลังไมค์จบ เพื่อป้องกันที่คนอื่นจะเอาไปเล่น ไม่ใช่ออกมานั่งหน้าไลฟ์สด กระทืบ คนนี้ไม่พอใจกระทืบ คนนี้ไม่พอใจกระทืบ ไม่ได้ค่ะ หลังไมค์ หลังไมค์มีไว้อะไร ถึงเขาไม่รับรู้หลังไมค์เราบอกก็แล้วอะไรก็แล้ว ปล่อยเขา เขาผิดเขาก็ต้องยอมรับผิดของเขาเอง ถูกไหม แต่เราเราควรที่จะมานั่งไลฟ์แล้วมาเตือนในหน้าไลฟ์อย่างเงี้ย คุณคิดว่าคุณทำถูกแล้วเหรอ แต่คนเรามันก็ต้องมีความคิดปะวะ คือจริงๆแล้วเป็นอะไรที่ไม่ไม่ คือไม่ชอบทะเลาะฝ่ายเดียวกันน่ะ ฝั่งเดียวกันไม่ชอบเลย แต่ในสิ่งที่บอสนาทีเขาทำผิดเขาก็ต้องยอมรับผิดของเขา เขาก็ออกมาพูดแต่พวกเราเนี่ยเราอยู่กันมานานแล้วนะคะ หลังไมค์เขียนเอาไว้นะ อัดเสียงเอาไว้ พูดเอาไว้ ถ้าเราหวังดีกับเขาจริงๆอ่ะ อัดเสียงเอาไว้ แต่อย่ามากระทืบข้างหน้าไลฟ์ถึงคุณจะหวังดีก็จริงอ่ะ แต่คนอื่นน่ะ ที่เขาไม่รู้เห็นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะ เอาไปเหยียบแล้วเห็นไหมล่ะ ใครรับผิดชอบอ่ะ ความรู้สึกคนเรามันมีนะเว้ย เออ ทุกคนนั่นแหละ ในกลุ่มเดียวกับพวกเราอ่ะ อย่าเอาเขาไปเหยียบย่ำ ทุกคนแหละ อยู่ในกลุ่มเดียวกัน อยู่ในที่เดียวกันน่ะ อย่าเอาไปเล่นในไลฟ์สด ขอร้องแค่นี้แหละ นะ ความจริงใจมันสำคัญที่สุด จะบอกให้ แล้วอีกอย่างเนี่ย หนูก็ไม่เคยเปิดตั้งรายได้ หนูอยู่มาสี่ปีแล้ว หนูยังไม่เคยเปิดสร้างรายได้เลย ไม่เคยหวังผลประโยชน์ด้วย ที่อยู่จุดตรงนี้เพราะอะไร อยากเห็นลุงกับป้าเขามีชีวิตที่ดีขึ้น อยากเห็นเขามีได้รับความยุติธรรมแค่นั้นเอง นี่คือสิ่งที่ต้องการ ถ้ามันจบคดีแล้วอะไรแล้ว เราก็ไปต่างคนก็ต่างแยกย้ายอยู่แล้ว แต่ณเมื่อเวลาเนี้ยน้องจับมือสิ ไม่ใช่เอาโอ้โหหมดแล้วเหรอ หมดเรื่องเล่นแล้ว มาเหยียบกันเอง อันนี้หนูไม่ได้สนใจนะ ใครจะมาตอบโต้ ใครจะมาว่า ใครจะอะไรก็แล้วแต่ค่ะ สิ่งที่หนูพูดเป็นเรื่องจริง ขออย่างเดียวอย่า เอาพวกกันเองมาไลฟ์สดประจานข้างหน้าไลฟ์ ขอแค่นี้ อย่าได้ทำอีกเลย กี่คนแล้วที่ทำแบบนี้ พอได้แล้ว นะ แล้วคุณจะไม่เหลือใครเลย คนที่เขาเคยรักคุณมากมาย แต่เขาจะไม่เหลือความรักให้แล้วอะคือมันหมดมันเต็มปี่แล้ว นะคะ บอสนาทีเขาออกมายอมรับแล้วนะ เพราะใครอะ ก็เพราะคุณ แล้วเรื่องบางเรื่องอะอย่าออกไปพูด อย่าให้ลุงเสียหาย อะไรก็แล้วแต่หยุด ทำคอนเทนต์ไป อย่าไปพาดพิงถึงคนอื่นพอละ มันจบแล้ว แค่นี้แหละค่ะ